ค่ะก็ขอกราบเรียนท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะคะ ดิฉันผ่องศรีธาราภูมิ ผู้เชี่ยวชาญประจำตัวนายชวน หลีกภัย ประธานรัฐสภา ได้รับมอบหมายมาเป็นตัวแทน รับ ร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะคะที่นำ ริเริ่มแล้วก็ดำเนินการเชิญชวนประชาชนในนามของคณะก้าวหน้าและภาคีเครือข่ายอีกหลายองค์กรนะคะซึ่งวันนี้ก็มีตัวแทนคือ คุณพรรณิการ์ วานิชนะคะแล้วก็คุณพริษฐ์ วัชรศิลป์แล้วก็ทุกท่านมายื่นหนังสือถึงท่านประธานรัฐสภานะคะก็ขอเชิญตัวแทนได้กล่าวถึงเจตนารมณ์เลยค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะคะแล้วก็ประชาชนที่รับชมอยู่ทาง Facebook Live ด้วยนะคะก็ ขอบพระคุณอาจารย์ผ่องศรีนะคะที่เป็นตัวแทนของท่านประธานชวนมารับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ หมวดว่าด้วยการกระจายอำนาจของเราซึ่งคณะก้าวหน้าแล้วก็เครือข่าย นักบริหารท้องถิ่นข้าราชการท้องถิ่นอีกจำนวนมากรวมถึงประชาชนทั่วประเทศ แปดหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง รายชื่อได้มายื่นต่อสภาในวันนี้นะคะรายชื่อนี้ แปดหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง รายชื่อเป็นรายชื่อที่เราภาคภูมิใจว่าเรารณรงค์การแก้ไขรัฐธรรมนูญหลายครั้งครั้งนี้เป็นครั้งแรกจริงๆที่มีรายชื่อจากประชาชนครบทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดและใช้เวลาเพียงสามเดือนนะคะในการได้มาซึ่งเกือบ หนึ่งแสน รายชื่อซึ่งอันที่จริงมีจำนวนมากกว่านี้อีกนะคะแต่ว่า มีผู้ที่ไม่ผ่านคุณสมบัติหลายพันรายชื่อที่เป็นเยาวชนอายุไม่ถึงนะคะซึ่งเราก็ดีใจที่ น้องๆเยาวชนเนี่ยมีความตื่นตัวแล้วก็ลงรายชื่อมาแม้ว่าสุดท้ายแล้วมีความจำเป็นที่จะต้องคัดออกไปเนื่องจากไม่ผ่านคุณสมบัตินะคะอายุไม่ครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ ข้อสังเกตของเราที่ตลอด สาม เดือนที่ผ่านมาในการรณรงค์ครั้งนี้นะคะก็ต้องยืนยันว่าเป็นการรณรงค์แก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งที่พิเศษจริงๆครั้งแรกเราเข้าใจว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ยากลำบากในการอธิบายเพราะว่าเป็นเรื่องยากเป็นรายละเอียดทางกฎหมายนะคะแต่ว่าพอไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชนตั้งแต่มอเตอร์ไซค์วินแท็กซี่พ่อค้าแม่ขายพี่น้องชาวนาเกษตรกรไปจนถึงนักเรียนนักศึกษาหรือว่าพนักงานออฟฟิศ คำเดียวเท่านั้นเองที่ทำให้ทุกคน get แล้วก็เข้าใจว่าประเทศนี้ต้องการปลดล็อกให้ท้องถิ่นได้เติบโตตามศักยภาพนั่นก็คือการเลือกผู้บริหารสูงสุดของจังหวัดด้วยตัวเอง ผู้บริหารต้องมาจากการเลือกตั้งเท่านั้นนี่ไม่ใช่แค่หัวใจของประชาธิปไตยแต่ว่าคือหัวใจของการพัฒนาประเทศนะคะก็เป็นการพูดคุยที่ทำให้ทุกคนเข้าใจได้ตรงกันคนทุกอุดมการณ์การเมืองไม่ว่าจะเลือกพรรคไหนสุดท้ายแล้วเมื่อพูดถึงเรื่องของการยุติรัฐราชการรวมศูนย์เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เข้าใจตรงกันแล้วก็ทำให้เรารวบรวมรายชื่อได้เร็วนะคะสามเดือนเกือบ หนึ่งแสน รายชื่อบวกกับความสะดวกที่ให้ประชาชนเนี่ยสามารถเปิดลงชื่อออนไลน์ได้นะคะซึ่งก็ต้องขอบคุณกฎหมายนะคะซึ่งเป็นพรบเข้าชื่อออนไลน์ซึ่งทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะมีส่วนร่วมทางการเมืองได้อย่างง่ายดายมีประสิทธิภาพเพียงแค่ใช้โทรศัพท์มือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์เท่านั้น อีกประเด็นหนึ่งนะคะที่อยากจะเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบก็คือความสำคัญของการยุติรัฐราชการรวมศูนย์ตั้งแต่ ตั้งพรรคอนาคตใหม่ถ้ายังจำบ้านนโยบายของพรรคอนาคตใหม่กันได้สามฐานรากแปดเสาหลักหนึ่งปักธงประชาธิปไตยสามฐานรากหนึ่งในนั้นก็คือการยุติรัฐราชการรวมศูนย์เป็นเป้าหมายทางการเมืองของพรรคอนาคตใหม่มาตั้งแต่การริเริ่มก่อตั้งพรรคนะคะก็คือเราต้องการที่จะให้ประเทศไทยยุติการรวมทรัพยากรงบประมาณอำนาจทุกอย่างไว้ที่ส่วนกลางแต่ว่าอยากให้ทุกพื้นที่กำหนดอนาคตกำหนดทิศทางการพัฒนาของตัวเองซึ่งจะทำให้ประเทศไทยปลดล็อกจากการเป็นประเทศกำลังพัฒนามาหลายสิบปีได้ต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้ เราทำภารกิจสองแบบจากบนลงล่างแล้วก็จากล่างขึ้นบนจากบนลงล่างคือการแก้ไขกฎหมายเพื่อเอื้อให้เกิดการกระจายทรัพยากรงบประมาณแล้วก็ อำนาจ ให้แก่ท้องถิ่นทั่วประเทศไทยให้ได้นั่นก็คือตัวร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ การทำงานจากล่างขึ้นบนซึ่งตอนนี้เป็นงานของคณะก้าวหน้าก็คือเราสร้างท้องถิ่นที่มีศักยภาพทำงานโปร่งใสมีวิสัยทัศน์เพื่อที่จะแสดงให้ประชาชนเห็นว่าเมื่อมีงบประมาณมีอำนาจเรามีผู้บริหารท้องถิ่นที่มีคุณภาพมากพอที่จะนำงบประมาณและอำนาจนั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างสูงสุดในวันนี้ งานจากบนลงล่าง กำลังจะถูกยื่นเข้าสู่สภา งานจากล่างขึ้นบนสำเร็จไปแล้วหลายส่วน นั่นก็คือตอนนี้เราช่วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบริหารอยู่กว่า เจ็ดสิบ พื้นที่ทั่วประเทศไทย ครอบคลุมทุกภาคของประเทศ และยังมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีกจำนวนมากที่มาขอความร่วมมือขอคำแนะนำแล้วก็มีการแบ่งปันไอเดียในการพัฒนาเมืองกับเรานะคะ ถือว่างานจากบนลงล่างและล่างขึ้นบนนี้จะสำเร็จเป็นจริงได้หรือไม่อยู่ที่ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ตั้งแต่วันแรกที่เราตั้งพรรคอนาคตใหม่เดินทางไปพบประชาชนในพื้นที่ ปัญหาที่เกิดจากการที่รัฐส่วนกลางเอากฎหมายไปครอบเขา มีอยู่เสมอและทุกที่ทั่วประเทศไทย สี่ปีที่แล้วเราไปที่ลับแลอุตรดิตถ์ไป เจอสวนทุเรียนหลงหลินลับแลประชาชนพี่น้องชาวสวนทุเรียนก็บอกว่า พวกเขากลายเป็นคนผิดกฎหมายรุกป่าทั้งที่สวนทุเรียนอยู่มาก่อนแต่รัฐราชการส่วนกลางไปประกาศพื้นที่ป่าสงวนทับสวนที่พวกเขาปลูกกันมาเป็นร้อยปีกลายเป็นว่าพวกเขาเป็นคนที่ละเมิดกฎหมายผ่านไปสี่ปี เรารณรงค์ปลดล็อกท้องถิ่นครั้งนี้ได้กลับไปที่ลับแลอีกครั้งถามว่าปัญหาอยู่ตรงไหนคำตอบที่น่าเศร้าก็คือปัญหาอยู่ที่เดิมชาวสวนบอกว่าสี่ปีที่แล้ว ที่พรรคอนาคตใหม่มาผ่านไปสี่ปีทุกอย่างอยู่ที่เดิมพวกเรายังผิดกฎหมายเหมือนเดิมทุเรียนของเราทำรายได้ปีละ เก้าพัน ล้านแต่พวกเราก็ยังเป็นคนที่ถูกหาว่ารุกที่ป่าอยู่เหมือนเดิม พอกันทีนะคะกับการที่ ประชาชนถูกละเมิดโดยรัฐส่วนกลางถูกละเมิด วิถีชีวิตของเขาที่เป็นมาแต่มาแต่อดีตและถูกละเมิดศักยภาพในการพัฒนาต่อไปในอนาคตโดยกฎหมายที่ออกโดยไม่เห็นหัวประชาชนโดยกฎหมายที่ออกโดยรัฐส่วนกลางที่นั่งอยู่ที่กรุงเทพและไม่เข้าใจปัญหาและความต้องการของพื้นที่ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ถูกนำเข้าสู่สภาโดยความคาดหวังของเราว่าผู้แทนราษฎรทุกคนจะเข้าใจว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของการเมืองใครพรรคไหนได้ประโยชน์แต่เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนเจ็ดสิบล้านคนได้ประโยชน์ เหมือนกันทั้งหมดหวังว่าผู้แทนราษฎรจะทำหน้าที่ให้สมชื่อสมกับคำว่าผู้แทนของราษฎรและช่วยกันผลักดันให้กฎหมายฉบับนี้สำเร็จออกมาแล้วก็จะเป็นการปลดล็อกโซ่ตรวนที่ล่ามประเทศไทยจากการเป็นประเทศกำลังพัฒนาและก้าวต่อไปข้างหน้าปลดปล่อยศักยภาพของทุกจังหวัดด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี คนและก็พี่น้องประชาชนทุกท่านที่รับฟังอยู่ทางบ้านนะครับในฐานะตัวแทนของพรรคก้าวไกลนะครับผมต้องขอเริ่มต้นโดยการขอบคุณนะพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับแล้วก็เครือข่ายทุกเครือข่ายที่ร่วมกันล่ารายชื่อนะครับเพื่อยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเกี่ยวข้องกับการกระจายอำนาจและการปลดล็อกท้องถิ่นถึง แปดหมื่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง รายชื่อนะผมคิดว่านี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความตื่นตัวของประชาชนที่อยากจะมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการบ้านเมืองนะครับอย่างที่คุณช่อคุณพนิกาได้เกริ่นไว้เบื้องต้นนะครับนอกเหนือจาก แปดหมื่น รายชื่อที่ถูกอนุมัติโดยเจ้าหน้าที่แล้วนะครับยังค้นพบอีกประมาณ สามพัน รายชื่อครับที่จะเป็นต้องถูกจำกัดออกไปนะครับแต่เป็นเพราะว่าผู้ที่มาลงชื่อนั้นมีอายุอยู่ระหว่างอายุ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด ปี ซึ่งไม่ถึงอายุขั้นต่ำ สิบแปด ปีที่จะมีสิทธิ์ในการลงชื่อแต่อย่างน้อยผมคิดว่าก็เป็นตัวอย่างที่สะท้อนได้ดีถึงความตื่นตัวของเยาวชนนะครับที่อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารบ้านเมือง ผมอยากจะขอขยายความนะครับเนื้อหานะครับของร่างแก้ไขเรายื่นในวันนี้สักเล็กน้อยนะครับยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องการปลดล็อกท้องถิ่นนั้น ถูกคิดค้นขึ้นมานะครับบนพื้นฐานของการพยายามจะปลดล็อกศักยภาพของเศรษฐกิจไทยแล้วก็ส่งเสริมประชาธิปไตยในการบริหารจัดการบ้านเมือง ข้อข้อเสนอของเราเนี่ยอาจจะสรุปออกเป็นได้ออกได้มาเป็นสามข้อเสนอหลักๆนะครับ เรียกว่าเป็นการข้อเสนอเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจเรื่องของงานและก็เรื่องของเงินนะครับ ข้อเสนอที่หนึ่งครับคือการกระจายอำนาจให้ประชาชนนั้นได้มีสิทธิ์ในการเลือกผู้นำของจังหวัดตนเอง เราเห็นว่าพอมีกระแสการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่ผ่านมาประชาชนในจังหวัดอื่นๆก็เริ่มตั้งคำถามว่าทำไมกทมถึงเป็นจังหวัดเดียวหรือพื้นที่เดียวนะครับที่ ประชาชนนั้นสามารถเลือก ผู้บริหารสูงสุดของจังหวัดตนเองได้ จริงอยู่ครับว่าปัจจุบันประชาชนในจังหวัดอื่นๆก็มีสิทธิ์ในการเลือกนายกอบจนะครับแต่เราก็เห็นว่าการบริหารจัดการในแต่ละจังหวัดนั้นผู้บริหารที่มีอำนาจสูงสุดณปัจจุบันยังคงเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดที่มาจากการแต่งตั้งจากกระทรวงมหาดไทยจากส่วนกลาง งั้นข้อเสนอที่หนึ่งของเราครับคือการกระจายอำนาจให้ประชาชนในทุกจังหวัดนั้นสามารถเลือกผู้นำจังหวัดของตนเองได้เราเชื่อว่าการแก้ไขลักษณะนี้จะทำให้ผู้นำจังหวัดนั้นมีการตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนมากขึ้น หากผู้นำคนนั้นมีวาระการเปลี่ยนแปลงที่อยากจะขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนและสามารถชนะการเลือกตั้งได้รับฉันทานุมัติจากประชาชนมาก็จะมีประชาชนเป็นหลังหลังพิงและก็เป็นแรงดันให้เขาสามารถเข้าไปสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ หรือว่าถ้าสักวันหนึ่งผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งไม่ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนหรือว่ากระทำการอะไรที่ไม่ชอบธรรมประชาชนก็จะมีสิทธิ์ในการตรวจสอบเขาแล้วก็สามารถลงโทษเขาได้ผ่านการเลือกตั้งแล้วก็การโหวตเขาออกจากตำแหน่ง แต่เท่านั้นยังไม่พอครับการที่ผู้นำจังหวัดมาจากการเลือกตั้งอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอในการปลดล็อกท้องถิ่นข้อเสนอที่สองของเราครับคือการกระจายงานให้ท้องถิ่นนั้นรับผิดชอบงานบริการสาธารณะทั้งหมดเป็นหลัก ที่ผ่านมาเราเห็นว่างานบริการสาธารณะในแต่ละจังหวัดนั้นส่วนใหญ่ยังขึ้นอยู่กับส่วนกลางนะครับงานสาธารณสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานครับงานด้านการศึกษา งานบริการสาธารณะหลายรูปแบบยังคง มีบางส่วนนะครับที่ถูกตัดสินใจจากส่วนกลาง ข้อเสนอของเราข้อที่สองครับคือการกระจาย ให้ท้องถิ่นนั้นรับผิดชอบงานบริการสาธารณะทั้งหมดเป็นหลักนะครับแทนที่จะไประบุอย่างจำกัดนะครับว่าท้องถิ่นสามารถรับผิดชอบได้แค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างนะครับเราจะเปลี่ยนวิธีการเขียนกฎหมายนะครับให้เขียนเป็นลักษณะที่เรียกว่า negative list คือแทนที่จะเขียนว่าท้องถิ่นทำอะไรได้บ้างนะครับจะเขียนแค่ว่าท้องถิ่นทำได้ทุกอย่างยกเว้นแค่ข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างเช่น การต่างประเทศการทหารหรือว่า หรือว่าการออกเงินสกุลเงินของตนเองนะครับวิธีการเขียนกฎหมายแบบนี้ครับจะเป็นการปลดล็อกให้ท้องถิ่นนั้นมีอิสรภาพมากขึ้นในการแก้ไขปัญหาเรื่องบริการสาธารณะให้กับประชาชนในพื้นที่ ส่วนข้อเสนอที่สามครับเมื่อกระจายงานให้ท้องถิ่นมากขึ้นแล้วครับเราก็ต้องกระจายงบประมาณไปให้ท้องถิ่นเช่นเดียวกันปัจจุบันเราเห็นว่ารายได้ทั้งหมดของประเทศนะครับมีเพียงแค่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับที่กระจายไปให้ท้องถิ่นหากมองเข้าไปลึกๆใน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั้นจะค้นพบอีกครับว่าบางส่วนก็เป็นสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นงบฝากก็คือเป็นงบประมาณที่กระจายกับท้องถิ่นก็จริงแต่เพียงเพื่อให้ท้องถิ่นนั้นไปดำเนินการตามนโยบายที่ส่วนกลางคิดเมื่อหักสิ่งที่เรียกว่างบฝากออกไปแล้วจะเห็นว่าสัดส่วนรายได้ที่ท้องถิ่นนั้นสามารถนำไปดำเนินการได้จริงนั้นจะอยู่เพียงแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับข้อเสนอของเราครับคือการพยายามจะเพิ่มสัดส่วนงบประมาณนะครับจากปัจจุบันที่เป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ประเทศขึ้นมาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ประเทศนะครับเมื่อมีภารกิจเยอะขึ้นแล้วท้องถิ่นก็จะได้มีงบประมาณอย่างเพียงพอในการดำเนินการภารกิจเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นการปลดล็อก ข้อจำกัดต่างๆนะครับเพื่อเพิ่มอิสรภาพให้ท้องถิ่นสามารถหารายได้เข้ามาสู่ตนเองได้มากขึ้นนะครับส่วนท้องถิ่นไหนที่อาจจะ ยังขาดศักยภาพในการหารายได้เต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับทางส่วนกลางก็จะมีวิธีการในการอุดหนุนส่วนที่เหลือให้ขึ้นมาถึงระดับที่เพียงพอต่อการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นข้อเสนอของเราครับจึงสรุปออกเป็นสามข้อก็คือหนึ่งคือการกระจายอำนาจให้ประชาชนในทุกพื้นที่ได้เลือกผู้นำของจังหวัดตนเองนะครับอย่างที่สองคือการกระจายกระจายงานให้ท้องถิ่นนั้นรับผิดชอบบริการสาธารณะเป็นหลักก็อย่างที่สามคือการกระจายงบประมาณให้ท้องถิ่นมีสัดส่วนรายได้ของประเทศแล้วก็มีงบประมาณเพียงพอในการแก้ไข ปัญหาของพี่น้องประชาชนนะครับ ถามว่าณวันนี้ที่เรามายื่นร่างนี้นะครับเราคาดหวังอะไรนะครับผมคิดว่ามีสองความคาดหวังหลักๆครับอย่างแรกครับเราก็คาดหวังว่า ประธานรัฐสภานั้นจะบรรจุ ร่างของภาคประชาชนร่างนี้นะครับเข้าไปสู่การพิจารณาของรัฐสภาให้ได้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็อย่างที่สองครับที่เราคาดหวังคือเราก็คาดหวังว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็สมาชิกวุฒิสภานั้นจะเห็นชอบอย่างเพียงพอกับร่างข้อเสนอของเราครับ ถ้าเราไปดู การรณรงค์หาเสียงเมื่อปีเลือกตั้งปีหกสองนะครับแล้วก็ดูบทสัมภาษณ์ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็สมาชิกวุฒิสภาหลายท่านจะค้นพบว่ามีหลายคนครับที่มีความคิดที่เห็นด้วยแล้วก็เห็นชอบกับการกระจายอำนาจให้กับท้องถิ่นมากขึ้นผมก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับที่เป็นสมาชิกรัฐสภาที่มีสิทธิ์ออกเสียงนั้นว่าอย่ามองเลยครับว่าร่างนี้เป็นร่างของพรรคก้าวไกลอย่ามองเลยครับว่าร่างนี้เป็นร่างของคณะก้าวหน้าแต่มองว่าเป็นร่างร่างนี้เป็นร่างของภาคประชาชนทุกคนที่อยากจะกระจายอำนาจและก็อยากจะปลดล็อกท้องถิ่น ผมเชื่อว่าถ้าท่านมองร่างนี้ในลักษณะนั้นนะครับเราก็จะเห็นถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากหลากหลายพรรคการเมืองนะครับแล้วก็สมาชิกวุฒิสภาหลายคนที่จะโหวตเห็นชอบกับร่างนี้แล้วก็หวังว่าจะเพียงพอต่อการผ่านการพิจารณาของรัฐสภาไป แต่ไม่ว่าความคาดหวังสองข้อนี้นะครับจะถูกตอบสนองมากน้อยแค่ไหนนะครับผมในฐานะพรรคก้าวไกลก็ยืนยันครับว่ายังไงนโยบายการกระจายอำนาจและการปลดล็อกท้องถิ่นก็จะเป็นหนึ่งในนโยบายหลักนะครับแล้วก็เป็นหัวใจสำคัญของนโยบายที่เราจะนำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนในการเลือกตั้งที่จะมาถึงนี้นะครับ ผมขอทิ้งท้ายครับทุกครั้งที่มีการยื่นร่าง ใดๆก็ตามนะครับโดยเฉพาะร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้ามาในสภาหลายคนก็จะถามนะครับว่าจะผ่านจริงไหมเป็นไปได้หรือนะผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยการย้ำว่าการเมืองเป็นเรื่องของความเป็นไปได้ ไม่นานมานี้คงไม่มีใครคิดครับว่าร่างสมรสเท่าเทียมนั้นจะผ่านนะครับแต่ปัจจุบันร่างสมรสเท่าเทียมก็ผ่านการพิจารณาของวาระหนึ่งไปแล้วถึงแม้เราจะต้องติดตามในวาระสองและวาระสามที่ตามมาไม่นานมานี้คงไม่มีใครคาดคิดครับว่าร่างกฎหมายที่พยายามจะส่งเสริมการแข่งขันในอุตสาหกรรมสุรานั้นจะผ่านแต่พรบสุราก้าวหน้าก็ผ่านวาระหนึ่งไปที่เรียบร้อยแล้วถึงแม้เราจะต้องติดตามในวาระสองและในวาระสามถัดไปนะครับหลายคนที่เราไปพูดคุยมานะครับก็เห็นชอบกับการกระจายอำนาจแต่ก็ตั้งคำถามครับว่าจะเป็นไปได้จริงหรือนะครับผมก็หวังว่าปรากฏการณ์ของร่างนี้นะครับหากได้รับการตอบสนองและได้รับการอนุมัติจากรัฐสภานั้นก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะที่แสดงให้เห็นว่าการเมืองนั้นเป็นเรื่องของความเป็นไปได้นะครับแล้วก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่จะคืนความหวังให้กับประชาชนต่อการเมืองไทยครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ ในฐานะตัวแทนผู้มารับ เติมรัฐ จากภาคประชาชนวันนี้นะคะเรียนก็กลับเรียนเป็นสองส่วนส่วนแรกก็คือโดยกระบวนการนะคะที่ได้ คณะทุกท่านได้มายื่นในวันนี้เนี่ยนะคะก็ ทางฝ่าย รับเรื่องรับร่าง พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะคะก็จะต้องนำไป ตรวจสอบความถูกต้องนะคะว่าเป็นไปตามหลักการตามหมวดสามของรัฐธรรมนูญนะคะแล้วก็ว่าด้วยสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะคะแล้วก็หมวดที่ห้าไปเป็นหลักเกณฑ์ต่างๆนะคะ รายชื่อทั้งหมดนี้ แปดหมื่น กว่ารายชื่อนะคะก็ จะได้นำไปตรวจสอบนะคะความถูกต้องนะคะแล้วก็ยืนยันกับกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยซึ่งปัจจุบันทำได้รวดเร็วมากไม่ช้าเลยนะคะแล้วก็ไปเข้าสู่กระบวนการรับฟังความคิดเห็นตามขั้นตอนนะคะนะคะซึ่งการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญก็จะเป็นไปตามพรบเข้าชื่อเสนอกฎหมายแต่ว่ามีความต่างที่ว่าเราต้องยื่นต่อประธานรัฐสภานะคะเพราะว่าต้องเป็นการประชุมร่วมแล้วก็มีรายชื่ออย่างน้อย ห้าหมื่น รายชื่อเมื่อทุกต่อ ถูกต้องตามขั้นตอนนะคะก็ท่านประธานพิจารณาก็จะบรรจุในระเบียบวาระเพื่อพิจารณาต่อไปนะคะในส่วนแรกนี้ก็กราบเรียนว่าเดี๋ยวดิฉันจะได้กราบเรียนท่านประธานได้รับทราบนะคะถึงเจตนารมณ์ของทุกๆท่านนะคะ ในส่วนที่สองก็ท่านประธาน ฝากก็ให้กำลังใจภาคประชาชนทุกคณะเลยค่ะที่มายื่นร่างพระราชบัญญัติแก้ไขหรือว่าเสนอกฎหมายต่างๆเพราะว่าก็ด้วยสำนึกพลเมืองของประชาชนนะคะก็ขณะนี้ท่านในยุคของท่านประธานชวน หลีกภัยนะคะก็มีพระราชบัญญัติที่ภาคประชาชนเสนอเนี่ยจำนวนมากเลยนะคะประมาณอย่างน้อยก็เจ็ดสิบฉบับมั้งคะนะคะแล้วก็ถ้าเป็นร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนี้ก็ฉบับนี้น่าจะเป็น ที่สามแล้วมั้งคะ ตั้งแต่ยื่นมานะคะก็ขอเป็นกำลังใจนะคะที่ได้ช่วยกันทำหน้าที่พลเมืองส่วนกระบวนการพิจารณาจะเป็นอย่างไรก็ไปสู่ตามขั้นตอนต่อไปนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะนี่ค่ะ ออกแล้วเนาะ ได้เลยเดี๋ยวอันนี้ไปตรวจนะคะ เดี๋ยวจะมีอีกคณะหนึ่งพี่ขออนุญาตว่าจะมีอีกคณะหนึ่งยื่นเรื่องใช่ไหมเดี๋ยวทั้งสองคนเนี่ยต้องไป ห้องกรรมาธิการงบประมาณนะคะก็ขออนุญาตขอเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวพอเสร็จพี่เสร็จตรงนี้แล้วจะถอก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะ เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวอีกคณะหนึ่งไม่ทราบ วันนี้ท่านผบ.กลุ่มงานเข้าชื่อส่วนกฎหมายก็มารับมารับด้วยนะคะ เดี๋ยวรับรับเดี๋ยวเขามาเอาไปนะคะ